เอาไปเลยพี่เสือเอาไปเที่ยวด้วยเอามาเอาไปทำบุญด้วยเมื่อวานนี่น้องเสือน้องเสือเอาไปขึ้นบ้าน ไปเลยป้าเขาจะเอารถไปทำแล้วมา ไปเร็วแม่ไปแล้วนะถ้าเพิ่นไม่ไปก็ ไปเลยไปเดี๋ยวเดิน ป้าเขาไม่ส่งนะ อากาศข้างล่างมันชื้นชื้นนะคะ ไปเลยแล้วไม่ต้องไปแวะคลังแสงด้วย ไปขึ้นเลยขึ้นบ้านไปเร็วๆอยากแวะแต่ว่าคาบไม่ได้ <laughs> คาบไม่ได้เอาไป มา ขึ้นบ้าน อ้าวแม่ไปนะงั้นน่ะยังไง ยังไง ขึ้นเปล่า อ่ะไปแล้วนะอ่ะไม่ไปเรื่องพาเพลินนะ ป้าลูกไม่ขึ้นค่ะ นั่น มาเลย มาสตอต้องให้ป้ามาส่งดีตูดแตกเลยไป ทำเชื่องทำหงอยไปขึ้น โอ้ย ไม่มีใครเกินนะความแหละไปเลยเนี่ยยังเป็นหน่วยนาฏอีกยังหน่วยนาฏยังหน่วยนาฏ ระเหยลอยชายไปเลยเนี่ยไม่ต้องลง หยุดไปไปเลยป้าเขาจะเอารถไปซ่อม เอาไป ระเหยระเหยไปเลยรอเช็ดตัวเลย เพลินพอเพลินทำไมนอนจ้องไอ้นี่ขนาดนั้น ไม่ใช่แล้วมั้ง นี่เอาคางเกยเข้าไปในที่ขัดฟัน มันจะเกินไปแล้ว แม่ไม่ให้หรอกแม่ลงไปกินข้าวแล้ว พาเพลินก็นอนไปก่อนนะ ป้าเขาว่านอนไม่ได้เขาหนีลงไปนอนข้างล่างแล้วเมื่อกี้เขาขึ้นมานอนกับลูกแล้วลูกก็กวน <laughs> ดูดิ ดูมันทำหน้าทุกคน <laughs> ดูดิ ตัวแสบ โอ้โห กินไม่รู้จักพอกินอะไรนักหนา ไม่ให้หรอกนอนไปเถอะ สมใจแล้วนะคะแล้วก็ได้แทะไปละแล้วทีนี้ก็นอนหลับสบายละ ไม่กวนละเมื่อกี้กดดันอยู่ตรงนู้นไงแม่โอให้ชีสแท่งมาแทะละแล้วก็หลับสบายละ หลับข้างค่ะพร้อมๆกับ มีลูกสมุนตัวใหม่2ตัวนะนี่อยู่ข้างกายนะหลับละ <laughs> คิดว่าไม่สนใจข้ามมานอนแทะตรงนี้ด้วย แล้วอย่านอนละเมอนะแล้วอย่านอนละเมอนะแม่จะแอบถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะนะจะแอบถ่ายไประยะระยะนะ